สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้ค่ะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนเนาะ คุณคือชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ Judgment นะคะ และเป็นไพ่ Empress ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาววันศุกร์นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะได้นะคะ จบความสัมพันธ์ อืม นะคะ กับใครสักคนหนึ่งไปแล้วหรือเปล่านะคะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ เอ่อ ตัวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คุณตอนนี้คุณกลายมาเป็นคนโสดนะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับตัวเองนะคะ หันกลับมารักตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ ไพ่ Empress นะคะ อืม หรือนะคะ คุณอาจจะได้ พบรักครั้งใหม่ก็ได้ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะได้เริ่มต้นคุยเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรืออาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มพูดคุยทำความรู้จัก นะคะ อืม แล้วก็คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่ อืม เราสามารถที่จะไว้ใจแล้วก็มอบชีวิตให้นะคะ อืม อันนี้คือความรู้สึกนะ อันทุกสิ่งทุกอย่างที่ไมค์พูดไปเมื่อกี้คือเรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็ดค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะ อาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้นะคะ เอ่อ มีเกณฑ์มีโอกาสนะ ที่จะได้จบความสัมพันธ์แบบคนคุย แล้วเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนเดิม พัฒนามากขึ้นนะคะ อาจจะตกลงคบหาดูใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ อืม เนาะ อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ เริ่มที่จะมองอนาคตร่วมกันนะคะ เริ่มที่จะพูดคุยนะคะ ถึงอนาคตความสัมพันธ์นะคะว่า โอเค อาจจะอยากจะรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เป็นแฟนกันนะคะ คบหาดูใจ เปิดเผยนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ เริ่มที่จะมองอนาคตนะคะ ร่วมกันว่าในอนาคตถ้าหากว่าคบกันไปกี่เดือนกี่ปีนะคะ จะเริ่มต้นอยากที่จะจริงจังมีครอบครัวนะคะ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ ใบที่สองได้เป็นไพ่ หกไม้เท้านะคะ เก้าดาบค่ะ และเป็นไพ่ The World นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณเมษสิงห์ธนูเนาะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนู ถ้าหากว่านะคะ ภายในสามเดือนนี้คุณสามารถที่จะ คบกันไปได้โดยที่ อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันเนาะ ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นับจากวันนี้ไปอีกสามเดือนนะคะ ก็มีโอกาสนะที่ความรักนะคะ มันจะราบรื่นต่อไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ มากกว่านี้นะ แต่นะคะ ถ้าหากว่า ภายในสามเดือนนี้นะคะ คุณและเขาเจอปัญหาแล้วไม่สู้แล้วนะคะ ต่างคนต่างไม่อยากจะสู้ต่อไป ต่างคนต่างไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างคิดมากนะคะ แล้วก็ไม่ยอมปรับตัวเข้าหากัน ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะจบนะคะ อืม ก็มีหน้าไพ่ของ การผิดหวังเสียใจและสมหวังพัฒนานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไมค์ก็พยายามที่จะ อ่านตามหน้าไพ่ให้มันครอบคลุม มากที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันคืออนาคตนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เราดูดวงเพื่อที่จะเป็นแนวทาง แล้วก็เฝ้าระวังสิ่งที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่เกิดขึ้น แล้วก็จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หกดาบค่ะ เดวิลนะคะ หนึ่งดาบค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คุณยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะคะ ไม่อยากจะบอกว่าถ้าหากว่ามีอะไรเราก็ไม่ควรจะปิดบังซึ่งกันและกัน ปัญหาต่างๆนะคะ มันจะไม่ถูกแก้ไขแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเราและเขาไม่มีการแชร์ นะคะ ความคิดแชร์ความรู้สึก นะคะ ซึ่งกันและกัน การปิดบังซ่อนเร้น แม้แต่ความรู้สึกของตัวเองนะคะ แม้แต่เรื่องราวที่เราไม่ชอบนะคะ ในสิ่งที่เขาทำหรือว่าเขาไม่ชอบในสิ่งที่เราทำเราไม่คุยกัน เกิดปัญหาขึ้นมาเราไม่คุยกัน ยังไงก็ตามค่ะ สักวันหนึ่งมันก็ปัญหานั้นมันก็ต้องระเบิดนะคะ แล้ว พอจะปรับเปลี่ยนปรับจูนมันก็จูนเข้าหากันไม่ติดแล้วอะค่ะ อืม นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ยังไงก็ตามก็มีปัญหาอะไรก็ เล็กๆน้อยๆก็ให้คุยกันนะคะ หาตรงกลางให้เจอนะคะ แล้วก็ คุยกันให้มาก เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากนะคะ แล้วก็ จับมือนะคะ ที่จะร่วมแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะ อืม มีอะไรก็อย่าปิดบังกันและกันนะคะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกัน ความสัมพันธ์ก็จะได้ไปต่อนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ